มาจัดไปยาวๆไป เปิดไฟให้ความร้อน นี่น้ำมันนะครับน้ำมัน รอให้น้ำมันนั่น พอร้อนๆอุ่นๆเราไม่ต้องเดือดนะครับ เพราะว่าเดือดมันจะกระเด็นกระทะอย่างเงี้ย พอนั่นปุ๊บ พริกนะครับนะพริกปั่นพริกกระเทียมเกลือป่นนะครับ ปั่นคู่กัน ใส่เลยนะครับนะใส่เลย นี่ ปั่นหยาบนะครับ แนะนำปั่นหยาบแล้วก็มาคั่ว มาคั่ว คน เชฟหมีเชฟหมีคน นะครับ ใส่น้ำมันหน่อยๆหน่อยเดียวพอครับเดี๋ยวมันออกจากหมู หรือไม่เราก็ผัดใส่น้ำหน่อยนึงนะครับนี่การจะสะดุ้งหมูในการผัดกะเพรานะครับคงรสชาติมัน เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมนะครับ ใส่หมูลงไป เล่นเทเลยครับไม่ต้องอะไรมากพิถีพิถัน เท กระทะน้อยไปนะครับเดี๋ยวเจอใบกะเพราก็ฟูแล้ว แต่มันก็หดนะครับนะ <coughs> ปรุงรสครับ ชูรสใส่แค่นี้ ป๊อบเข้าไป น้ำปลาหน่อยนะ หน่อยนึง ซอสหอย เหยาะไปเลยครับ2 เหยาะ3 เหยาะ ไป <coughs> ซีอิ๊วใส่ไป ไวจนคนมองไม่เห็นน่ะ แล้วก็คน คน เราจะใส่น้ำเข้าไปหน่อยนึง น้ำขลุกขลิกน้ำขลุกขลิกผมชอบกินน้ำขลุกขลิกนี่เห็นไหมเม็ดนั่นน่ะเราล้างเอาไปปลูกได้นะ แต่ว่าไม่เอาไปปลูกหรอกเรามากิน ใส่ลงไป คั่ว <coughs> นี่ คน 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 นี่ผัดกะเพรานะครับนี่ ไป ยาวไป เมื่อกี้ใส่อะไรแล้วนะ เหลือรสดี รสดี ขนาดปิดฝาแล้วมันก็ยังไอ้นี่ รสดี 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 รสดีใส่แค่นี้ครับ นี่เหยาะลงไปของผมมันจะเป็นแข็งๆแล้ว ใส่ลงไป คน พอหมูเริ่มเปลี่ยนสีแบบด่างๆหน่อยครับนะ อย่างเงี้ย มันจะไม่แข็ง มีตับด้วยนะ เห็นไหมน้ำที่ใส่ไปเมื่อกี้หดหมดแล้ว ประมาณสัก 15 นาทีก็ใช้ได้แล้ว แค่เนี้ย ตับก็สุกไว หมูมันก็บางนะ หั่นให้บาง จะสุกไวถ้าอยู่หอ โอเค แค่นี้แหละ